ครับ งานเข้าแล้วครับ รถคากันพี่น้อง ศิลปินภูไทกำลังสิออกมาพอดี ถนนน้อยเนาะ รถคากัน รถคากัน เข้าไปอีก เข้าไปอีก อีก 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 เอ้า โอ้ย มาตรฐานเนาะ ก็ได้ขับรถไงเดี๋ยวเนี่ย โอ้ แจ๋ว แจ๋ว เอา หมาน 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 ครับ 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 โอ้ คนกันเองตัวนี้ไหม เคยอยู่นำกันพี่น้อง มันหมาน มันหมาน หลบรถเพิ่นก่อนล่ะมา เหมิดไป เหมิดไป เหลือจักคัน เหลือหลาย เหลือหลาย เออ เห็นเขาออกมากับมาเขาตัว เดี๋ยวจะฟ้าวไปเฮา แต่ว่าเหลือหลายคันอยู่นะ ทีมงานเฮาเข้าบ่ทันได้พี่น้อง มาจ๊ะเอ๋กันอยู่ทางน้อยพอดีเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย สาป่า มาจ๊ะเอ๋กันอยู่ทางน้อยพอดี เดี๋ยวเพิ่นว่าเหลือหลายคันอยู่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวเพิ่นออกมาก่อน ศิลปินภูไท ทางบ่ใหญ่เนาะ มันหมาน มันหมาน เหลือหลายคันอยู่บ่นะ ไปแล้วครับ ศิลปินภูไทครับ เขาเจ้าใครอยู่ เขาเจ้าออกพร้อมกันนะ คันเป็นเฮาบ่ออกพร้อมกันนี่เลี้ยวเลยนี่ ไปครับ ไปครับ ใครอยู่ เขาเจ้าออกมาพร้อมกันพี่น้อง จ๊ะเอ๋กันอยู่ทางแคบพอดีเสร็จแล้ว หมดง่ายบ่เนาะเนาะ <laughs> เหลือบักหลายคัน <laughs> หมดบ่ แต่ว่าแล่นไปจ๊ะกันอีกเด้อ มันมีคันสุดท้ายบ่เนาะเนาะ ฮะ ไป คันไปพ้อกันอีก เขาจะบ่ได้ถอยอีก เอาไป ไป ลองคานเข้าไปเบิ่ง ครับ รถจ๊ะเอ๋กันอยู่ทางแคบพอดีพี่น้อง มันหยังอีกเนาะ คือได้ถอยอีกเนาะบัดนี้ ว่ามาบ่ทันได้หมด อ๋อ มาบ่ทันหมดอีหลีพี่น้องนะ โอ้ย วานหมดแล้วไป นะครับ ยังรถบัสบัดนี้พี่น้อง เข้าหั้นได้บ่ครับ เข้าถอยเข้าหั้นได้บ่ครับ นั่น ถอยเข้าช่องนั่น รถบัสเพิ่นมาพอดี รถบัสเพิ่นออกพร้อมกันพี่น้อง ว่าจ๊ะเอ๋กันอยู่นี่พอดีวะนี่ โอ้ งานรถบัสศิลปินภูไทพี่น้อง
ทางแคบ
ทางแคบอีหลีมา สวนกันบ่ได้เลยพี่น้อง ทางเข้าวัดเพิ่นน่ะ
ได้ครับ
ระยะทาง 2 กิโล สวนกันบ่ได้เลยนะ
คันรถใหญ่ไปบ่ได้เลย
เออ หมดไป หมดไป นั่นแหละครับ เอาไปต่อเฮาไป <laughs> จอดสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย จอดสองรอบแล้ว จ๊ะเอ๋กันสองรอบแล้ว ไปกันครับบัดนี้ ไปได้แล้วล่ะคือบัดนี้ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง เข้ามาได้แล้วบัดนี้ สวนกันครับศิลปินภูไทสองเทื่อ <laughs> ทางแคบๆ น้อยๆ หนึ่งเข้ายากเนี่ยพี่น้อง บริเวณงานครับพี่น้อง ทำการแสดงที่นี่คืนนี้ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เต้ยเสดิร์ดซอดแจ้งโคโลครับพี่น้อง
ร่วมงานสุพรรณสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดระกาคุณาราม บ้านระกา หมู่ที่ 10 หมู่ 12
วัดระกาคุณาราม
ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17
สถานที่จัดงานเพิ่นพี่น้อง เทิงมวยเทิง
อานิสงส์
จัดงานใหญ่ครับ
เสริมสิริมงคลให้ชีวิตและครอบครัว วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เปิดงานบุญยามค่ำคืน
งานใหญ่บุญใหญ่ครับพี่น้อง
พื้นบ้านอันทรงคุณค่า เจรียงเทินไทยไก่ดำ สร้างสีสันและความสนุก
งานใหญ่บุญใหญ่ครับพี่น้อง เนี่ยทำบุญครับ
วันที่ 14 กุมภาพันธ์
บูชาอย่างที่กองเทิงสุข 20 ไร่ 20 บาท นายกฤษดา เทิงสุข พร้อมครอบครัว 50 ไร่
ยอดพี่น้อง งานใหญ่ งานใหญ่ครับ งานบุญอีหลีพี่น้อง
เทิงสุข พร้อมครอบครัว
สถานที่แสดงคืนนี้ครับพี่น้อง
โดยเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นเจ้าพิธี พร้อมความ
มีที่อยู่มีที่กินมีที่พักอาศัย
ความบันเทิง
พัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ
ภาพยนตร์
วัดละกาคุณารามครับ
วันที่ 15 กุมภาค่ำคืนแห่งศิลปวัฒนธรรมอีสาน พบกับสุดยอดแห่งหมอลำดัง ศิลปินภูไทม่วนซื่นชื่นใจอิ่มบุญยิ่งใหญ่ไป
สุดยอดพี่น้องครับ
กัน
สายตาแฟนได้ยิน ศิลปินของแฟนๆ แดนภูไท
16 กุมภาพันธ์ค่ำคืนแห่งความมัน
นี่มือโศกมือหมานครับพี่น้อง
สุดยอดหมอลำดังที่กำลังมาแรงสาวน้อยลำเพลินโชว์
สุดยอด เนี่ย สุดยอดพี่น้อง
ปะทะสุดยอดมวยดังมีทุกคู่
ปะทะมวยพร้อมนี้ครับมื้อแลง
9 นาฬิการ่วมพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อ
19 นาฬิกาสะเดาะเคราะห์ครับพี่น้อง
และครอบครัวอานิสงส์ยิ่งใหญ่
ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อเติมเสริมเพิ่มหลังคา โอ้ย
สุดยอดมหาบุญมหากุศล
เพิ่มหลังคาพอนะ เสริมชะตากับว่าเนี่ย
พระภิกษุสงฆ์เวลา 8 นาฬิกาพุทธศาส
บรรยากาศงานใหญ่บุญใหญ่พี่น้อง งานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ
9 นาฬิกาลงทะเบียน
วัดละกาคุณารามครับพี่น้อง อำเภอเมืองสุรินทร์พี่น้อง มาเฮ็ดบุญนำกันครับ สาธุ สาธุ สาธุ
บริเวณพิธี
เอามาฮอดจอดถึงสถานที่แล้วพี่น้อง
30 นาที แสดงธรรมพระเทศนาโดยเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ถวายโบสถ์ เวลา 13 นาฬิกา
ไปยามโรงทาน
พิธีสวดทักษิณานุปทาน และพิธีตัดหวายลูกนิมิต และ
ยอดครับพี่น้อง บุญใหญ่งานใหญ่ครับ เมื่อคืนศิลปินภูไทพี่น้อง วันนี้เป็นหน้าที่เราสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยอีกจักมื้อเมื่อหลังงานกันเลย
พัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดระกาคุณาราม บ้านระกากวย หมู่ที่ 10 ตำบลหมู่ 12 วัดระกาเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ อย่าลืม
บรรยากาศล่าสุดครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูน